ใต้แป้น story
มาครับวันนี้มาคุยกันเรื่อง อี พี สุดท้ายนะครับสำหรับซีรีส์ Top สิบ นะครับใน nba นะครับ เราจัดกันไปหมดแล้ว Shooting Guard Small Forward อะไรก็ตามนะครับ เหลือตำแหน่งสุดท้ายที่ยังไม่ได้จัดนะครับ นั่นก็คือ Power Forward นะครับ Power Forward เนี่ยค่อนข้างจะจัดยากๆมากๆจริงๆนะครับ ผมเนี่ยนั่งทวนนั่ง checklist แบบ โห ยากมากอะยากแบบ ยากแบบเหตุผลบางทีมันก็ไม่ครบด้วยอะก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกันจัดคอมเมนต์คุยกันเลย เอาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่านี่คือ top สิบ ที่ผมจัดยากที่สุดนะครับ เอาละไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ฟังกันเลยดีกว่า คนแรกนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ Aaron Gordon นะครับ กอร์ดอนเนี่ยปีนี้มีสถิติอยู่ที่ สิบสามจุดแปด คะแนน เจ็ดจุดสอง rebound สี่จุดสอง assist นะครับ กอร์ดอนเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีอาวุธครบมือแล้วครับ นอกก็ได้ ในก็ดี ข้ามก็ได้ สปริงก็โหด ติดอย่างเดียวนะครับ ความสม่ำเสมอครับ เขาเนี่ยวันไหนดีก็ดีใจหายดีแบบ สามสิบ คะแนนทำได้สบายๆ วันไหนแย่เนี่ยก็แบบยิง เจ็ด ลง หนึ่ง ลง สอง อย่างเงี้ยครับ เลยทำให้ฟอร์ม Orlando Magic เนี่ยยังไม่สม่ำเสมอตกอยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะครับ ถ้ากอร์ดอนเนี่ยรักษาฟอร์มได้ดีกว่านี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า Magic จะวิ่งไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ คอรินของ Atlanta Hawks นะครับ คอรินเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยทำเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก คะแนนนะครับ ปีนี้ฟอร์มก็ดีนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด คะแนน เจ็ดจุดแปด rebound หนึ่งจุดเจ็ด assist ผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้เล่นที่มีอายุแค่ สี่ ปีเนี่ยมีประสบการณ์ สี่ ปีในลีกอย่างคอลินเนี่ยยังมีอนาคตที่สดใสในลีก และเผลอๆอนาคตข้างหน้า top five ไม่ยากนะครับสำหรับคอลินนะ อันดับที่ แปด นะครับ Tobias Harris นะครับ Tobias Harris เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ดี หนึ่ง ปีของเขานะครับ ปีที่เขาทำคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดสาม คะแนน เจ็ดจุดห้า rebound สองจุดเก้า assist นี่เป็นหนึ่งใน สาม ปีนะครับที่ Tobias Harris ทำคะแนนแตะหลัก ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ยนะครับ ผมว่า Tobias Harris เนี่ยปีนี้ฟอร์มดีสม่ำเสมอ ความหลากหลายในเกมมีมากนะครับ ยิงนอกก็ได้เล่นในก็ดีนะครับ Tobias Harris เนี่ยผมว่า จริงๆอ่ะลึกๆแล้วอ่ะเอาไปใส่ top five ก็ยังไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับ Tobias Harris นะ อันดับที่ เจ็ด นะครับจูเลียสแลนเดลนะครับจูเลียสแลนเดลเนี่ยมาแบบม้ามืดมากๆนะครับ ผมว่าแลนเดลเนี่ยไม่มีใครคาดหวังเขาเท่าไหร่ละ แต่กลายเป็นว่าปีนี้ฟอร์มดีมากๆ ฟอร์มดีจนแบกนิวยอร์กนิกเนี่ยมาลุ้นพื้นที่เพย์ออฟนะครับ ก่อนหน้านี้ติดอยู่หนึ่งในแปดมาตลอด ณวันที่อัดเนี่ยตกมาอยู่อันดับที่ เก้า นะครับจูเลียสแลนเดลเนี่ยถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมเลย เขาทำสถิติอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสาม คะแนน สิบจุดเก้า rebound ห้าจุดแปด assist ปีนี้เป็นปีที่เขาฟอร์มดีที่สุดนะครับ ผมว่าปีนี้โคตรดีอ่ะ จูเลียสแรนเดลเนี่ยปีนี้น่าจะพูฟได้ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นของจริงนะครับเอาละอันดับที่ หก นะครับ Domantas Sabonis นะครับซาโบนิกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ underrated มากๆ สื่อไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ ทั้งๆที่ฟอร์มการเล่นเขาเนี่ยโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับ ปีนี้สถิติเขาสวยมากๆนะครับทำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน สิบเอ็ดจุดเจ็ด rebound ห้าจุดห้า assist ฟอร์มของซาโบนิกเนี่ยปีที่แล้วติด All-Star ปีนี้ก็ต้องติดอย่างแน่นอน และจริงๆเนี่ยซาโบนิกเนี่ยทำฟอร์มแบบเนี้ยพาทีมบินสูงอยู่ในอันดับ ห้า อย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ ผู้เล่นพัฒนายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี แบบลองๆล่างๆแบบลางๆอ่ะ อันดับที่แบบประมาณ ห้าหก อะไรเงี้ย ซาโบนิกมีลุ้นน่ะ ผมว่าซาโบนิกปีนี้เป็นปีที่ดีของเขามากๆ แล้วฟอร์มเขาสม่ำเสมอมากๆนะครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับ top five ในอนาคตไม่ยากนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ Zion Williamson นะครับ หรือว่าตู้เย็นบินได้ของเรานั่นเอง ปีนี้ไซออนเนี่ยที่ผมดูด้วยตามาเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบฟอร์มการเล่นของเขาเท่าไหร่ เขาฟอร์มการเล่นแบบหน้าเดียวอะใช้แต่พละกำลังแต่แรงปะทะอะไรเงี้ย แต่เมื่อดูผลงานของเขาเนี่ย ผลงานเขาเนี่ยโหดสัตว์เลยนะครับ เขาทำอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง rebound สองจุดเก้า assist และ field goal ของไซออนนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะครับ ถือว่าของจริงนะครับสำหรับไซออน แต่ก็อยากให้เพิ่มมิติการเล่น เพิ่มวิธีการเล่นให้มันสวยงามกว่านี้หน่อย แต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยแม่งโคตรแบบคุณภาพอะทรงพลานุภาพมากๆนะครับสำหรับตู้เย็นบินได้ อันดับที่ สี่ นะครับ Pascal Siakam นะครับ ปีนี้เซียแคมทำสถิติอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง คะแนน เจ็ดจุดแปด rebound สี่จุดหก assist ต้องเล่าอย่างนี้นะครับ เซียแคมเนี่ยเป็นคนที่ฟอร์มแบบผีเข้าผีออกมากๆ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเขายังจับหลักไม่เจอ บางวันทำคะแนนเยอะก็จริง แต่ฟอร์มโดยรวมไม่ส่งผลให้ทีมเล่นดี เลยทำให้สิบนัดแรกเนี่ยแรปเตอร์ชนะแค่ สอง แพ้ไปยังแปดนะครับทำให้เขาปรับจูนฟอร์มมาใหม่ ช่วงหลังๆเนี่ยเซียแคมฟอร์มดีขึ้นนะครับ เลยพาแรปเตอร์เนี่ยตอนนั้นน่ะเกือบเป็นบ๊วยของฝั่งนั้นน่ะดีดขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด นะครับ เผลอๆเนี่ยก็เข้าเพย์ออฟอ่ะน่าจะมีลุ้นอยู่แล้ว ต้องมารอดูกันนะครับว่าเซียแคมเนี่ยเหลือแค่อย่างเดียว อาวุธเขาครบมือมากนอกในได้หมด เหลือแค่ความสม่ำเสมอเท่านั้นแหละ ถ้าเขามีความสม่ำเสมอ top three ก็เป็นไปได้ไม่ยากนะครับ อันดับที่ สาม นะครับเดมอนกรีนนะครับ ผมว่าอันดับนี้จะเป็นปัญหาต่อสังคมเลยนะครับ เพราะว่าเดมอนกรีนเนี่ยสถิติขี้เหร่มากๆนะครับ เขาทำคะแนนสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ เขาทำอยู่ ห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสี่ assist เจ็ดจุดแปด rebound แต่ทำไมยังอยู่ในอันดับ สาม นะครับ เพราะว่าในมุมมองของผมอ่ะ ผมมองว่า Golden State Warriors ถ้าไม่มีเดมอนกรีนอีกหนึ่งคนเนี่ย Golden State Warriors ไม่น่าเป็นทีมลุ้นพื้นที่ Playoff ได้ การมีเดมอนกรีนเนี่ยเดมอนกรีนเนี่ยช่วยให้เคอรี่เล่นง่ายขึ้น ทั้งการ assist ทั้งการทำทาง การสกรีน การป้องกัน ผมว่าหลายอย่างที่เดมอนกรีนทำอ่ะมันไม่มีสถิติบ่งบอก แต่มันทำให้ทีมหนึ่งทีมอ่ะมันเล่นดีขึ้น สี่ นัดหลังสุดนะครับเดมอนกรีน assist เกิน สิบ ครั้งตลอดนะครับ เขาคือปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ถ้า Golden State จะเข้ารอบ Playoff นะครับเดมอนกรีนต้องรักษาฟอร์มสม่ำเสมอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมมองว่าประสบการณ์ความสำคัญในทีม แล้วก็สถิติแม้จะน้อยนิดเท่าไหร่ แต่ผมว่าเดมอนกรีนก็ยังยืนใน top three ได้นะครับ เอาล่ะ อันนี้ต้องคุยกันเลย ผมว่าอันเนี้ยทุกคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ อันดับที่สองนะครับ ผมให้ยานิส อาเทตูคัมโปนะครับ ยานิสเนี่ยทำสถิติดีที่สุดกว่าทุกคนที่พูดมานะครับ เขาทำอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม คะแนน สิบเอ็ด rebound ห้าจุดหก assist สถิติโหดมากๆนะครับ แต่ยานิสเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปตายเพย์ออฟ แล้วก็ยังไม่สามารถปรับปรุงการยิงวงนอกได้ ผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยานิสยิงได้นะ คุณเอาอันดับหนึ่งไปเลยนะครับ อันดับที่หนึ่ง แอนโทนีเดวิสนะครับ เจ้าคิวนะครับ เจ้าคิวเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ปีนี้ผมว่าเขายังฟอร์มไม่ค่อยร้อนแรงเท่าไหร่ ผมว่าการที่เขาพักน้อยมาจากปีที่แล้วเนี่ย มันต้องค่อยๆ recovery ผนวกกับทีมเนี่ยยังค่อนข้างจะถนอมเขาไว้ใช้นะครับ เขาเลยมีสถิติอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า คะแนน สิบจุดสาม rebound สองจุดสาม assist เดวิสเนี่ยผมว่าปีนี้เขาค่อนข้างจะเจองานหนักนะ เลเกอร์ถอดวงในออกไปเนี่ย แล้วก็เอามาร์กกาซอมา เอาใครต่อใครมาเนี่ย คิดว่าจะพึ่งพาได้ กลับพึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับ กลายเป็นว่าเดวิสเนี่ยเป็นตัวแบกวงใน วันไหนขาดเดวิสไปวงในยวบนะครับ ผมว่าเขาคือกุญแจสำคัญที่พาเลเกอร์คว้าแชมป์ปีที่แล้ว การที่เขายืนอยู่ในอันดับที่หนึ่งเนี่ย ผมให้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย final playoff เล่นดีมาก สม่ำเสมอมากๆ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเดวิสเนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของลีกแล้ว แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าถ้าไม่มีเดวิสเลเกอร์ไม่ได้แชมป์อย่างแน่นอนนะครับ เอาล่ะ นี่คือ top สิบ ของผมนะครับ ผมต้องบอกว่ามันเป็นของผมเลยแหละ เพราะว่าผมดูหลายสื่อแล้วบางสื่อก็ไม่ได้เอาแดนนี่กรีนใส่มา หรือว่าแลนเดลก็แบบยังไม่อยู่ในตอนที่เขาจัดกันนะครับ คุณคิดว่ามันเหมาะสมไหม คิดว่าถ้าเป็นของคุณล่ะ top สิบ จะเป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย ผมว่าตำแหน่งเนี้ยตั้งแต่จัดมานะ อันเนี้ยจัดยากที่สุดและลำบากใจมากที่สุด เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีอีกครั้งครับ